สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะมาพบกับครูเบนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเด็กดีของคุณครู เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูเบนจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องความหมายและความสำคัญของวันครู เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
ครูที่ดีคืออะไร คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนค่ะชื่อครูชนนิการนะคะ จะมาสอนแทนครู ชนนิการนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ
ส่งการบ้านพรุ่งนี้สามโมงเช้านะคะ
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
พี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันก็พบคำตอบของคำถามนี้ ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตต่อไป
เธอควรพ้นสภาพจากการเรียนของที่นี่
นั่นคือครูที่ดี
นักเรียนสองคนนี้เขาไม่เกี่ยว
ครูครับ
จากที่เด็กได้รับชมวิดีโอไปแล้วนะคะ คุณครูเบนก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับความสำคัญของครู ครูเป็นแม่พิมพ์ที่ดีทั้งด้านความรู้และความประพฤติ ครูคือผู้อบรมสั่งสอนให้ความรู้แก่ศิษย์ ครูสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ครูปลูกฝังและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆนะคะ จากจบหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คุณครูเบนมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะคำคล้องจองวันครู วันครูปีนี้ เด็กดีจงจำต้องไม่ลืมคำพร่ำสอนของครู สอนให้อ่านเขียน ภาคเพียรเรียนรู้ เชื่อฟังคุณครู รอบรู้วิชา หนูจะจดจำคำที่สอนมา หนูมีปัญญา เพราะว่ามีครู หนูขอกราบกรานให้ท่านรับรู้ ขอกราบคุณครู ผู้มีพระคุณ จากที่เด็กเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติและรักคุณครูให้มากๆเลยนะคะ